การมีส่วนร่วมต้านทุจริตจากทุกภาคส่วน เป็นกุญแจสำคัญที่จะสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริต สร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต เกิดมิติใหม่ให้ประชาชนไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต ซึ่งเป็นไปตามบทบาทหน้าที่ของพลเมือง ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช 2560 ที่ได้กำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยว่าต้องไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตทุกรูปแบบ
การที่ผ่านมาปีนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ แต่เราก็สำเร็จแล้ว 2 โครงการค่ะ ก็คือโครงการที่สังเกตการอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะคะค่ะ แล้วก็โครงการที่รับนักศึกษาปีการศึกษา 2563 นี้ ซึ่งโครงการอาหารกลางวันเนี่ยเราเข้าลงในโรงเรียนพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 9 แห่งค่ะ ก็จะไปทั้งกับโค้ชด้วยนะคะ กรรมการแล้วก็สมาชิกนะคะ ไปร่วมสังเกตการณ์ค่ะ ส่วนโครงการรับนักเรียนนะคะ ก็จะเลือก 2 แห่งเอามาจากโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงค่ะ ก็จะได้โรงเรียนในอำเภอเมือง 1 โรงเรียนนะคะ คือโรงเรียนอุทัยวิทยาคม แล้วก็ที่หนองฉาง 1 โรงเรียนก็คือหนองฉางวิทยานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราเริ่มจากจิตสำนึกให้ความรู้กับโค้ชเพื่อไปถ่ายทอดกับสมาชิกนะคะ กรรมการลงสู่ชุมชน เน้นทั้งด้านภาคประชาชนแล้วก็เยาวชนนะคะ ในการต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเขาจะได้เห็นในมุมของผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะ กับผลประโยชน์ส่วนรวม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญพื้นฐานของความสุจริตนะคะ ซึ่งเขาเข้าใจว่าผลที่เขาได้รับเนี่ยต้องดูแลประโยชน์ของสาธารณะ เพราะทุกคนมีส่วนร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้อย่างดีค่ะ
โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุทัยธานี เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 โดยหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนั่นก็คือ การร่วมมือจากทุกภาคส่วน เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไป ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคประชาชน เกิดการเรียนรู้ ร่วมแสดงความคิดเห็น เกิดการนำเสนอ และสามารถนำไปต่อยอดสู่ครอบครัว และสถาบันการศึกษาต่อไป โดยสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุทัยธานี จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการสอบถาม และดำเนินงานต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ นำข้อสังเกตต่างๆในการลงพื้นที่มาสรุปและนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการการดำเนินงาน ซึ่งการเข้าไปมีส่วนร่วมนั้นสอดคล้องกับสิทธิและหน้าที่ของประชาชน รวมถึงการสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริต ตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดอุทัยธานี เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต
จากที่เดิมเลยเนี่ยชุมชนเนี่ยจะนิ่งจะทน นะครับจากปัญหาการคอร์รัปชันแต่ปัจจุบันนี้เขาได้มีการตื่นตัว นะครับได้มีการ รู้ปัญหาว่าเอ้ยมันใกล้ตัวเขานะสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อตัวเขาและเขาก็ให้ความร่วมมือในการที่ จับตามองและก็ช่วยกัน แจ้งเบาะแส
ก็อย่าไปโกงนะคะ หรือว่าโกหกใครให้ยอมรับผิดหรือว่าให้ทำความดี ปฏิบัติดีไม่ทำเรื่องที่มัน ไม่ดีต่อสังคมต่อตัวเราเองหรือต่อผู้อื่นค่ะ
พอดีชุมชนบ้านท่าโพแห่งนี้นะครับมีการรักษาศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะการร้องเล่นเพลงพื้นบ้านท่าโพ ปกติแล้วเพลงพื้นบ้านท่าโพเนี่ยเราจะร้องเกี้ยวพาราสีกันหยอกล้อกัน นะครับเราก็เลย นำเอา เนื้อหาเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต มาสอดใส่ในบทเพลงเพลงพื้นบ้านท่าโพ
ขอเชิญคนอุทัยมาร่วมใจรณรงค์ขอเชิญคนอุทัยมาร่วมใจรณรงค์ต่อต้านคนขี้โกงกัน เอ่ยต่อต้านคนขี้โกงกันเอ่ย เอ่ย กันเอ่ยขอเชิญคนอุทัยมาร่วมใจรณรงค์ขอเชิญคนอุทัยมาร่วมใจรณรงค์ต่อต้านคนขี้โกงกันเอ่ย